อย่าเกือกคักเด้อเด้อลูก อื้อ เขียดฮ้องสนั่น สบายดีพี่น้อง พี่น้อง ทางบ้านเฮามืดฝนมาอีกแล้วพี่น้อง เฮาเลยสิเมือได้บัดนี้พี่น้อง
ฝนกำลังสิตก
พี่น้อง ตอนนี้มาซอยอันสาวเอื้อยเลยเด้อจ้า ผู้ใดสิสงสารสาวเอื้อยก็อย่าลืมเด้อจ้า ซัพพอร์ตนางแน่ ผู้ใหญ่ใจดีก็แตะ <laughs> อีเอื้อยผู้ใหญ่ใจดีก็แตกหนีเบิดนะ บ่มีไผซอยเอื้อยเลยบ่ นี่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  พี่ๆผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่กำลังดูกำลังชมอยู่นะฮะ ช่วยสอยเอื้อยด้วยฮะ ซอยจ้างโลกาให้นางแน่ อืมสองตา ซอยจ้างซอยดำ ขอมาซอยกับลูกข่อย
บ่มีไผมาซอย
เอาลูกอันนี้นี่ไปพี่
โอ้
อีเอ้ยไผบ่ซอยกูก็สิซอยมึงเองลกนะ บ่ได้ยากเด้เดี๋ยวนี้
คักเนาะบ่มีไผมาซอย
เอาลงไปก่อนซะ มันคือบ่ลกทางนั้นว่าเปียกแล้วบ่จักหั้นน่ะบ่
ลกเนี่ย บ่มีหยัง
พูนไปลกทางพูนไป
ไปไง
ตอนนั้นแหละ
ไปเฮิรน
ทั้งสนทั้งพูน
สนทางใดวะ
อ่ามาจับกล้องนี่เร็วๆ มันบ่แจ้งแลนี่เด้อ แต่หน้าจอเด้อ อันนั้นคอกงัวแม่นบ่สู อีน้อยนะใส่บ่เฮ็ดเฟืองออกนะไปไปลาก เรื่องถนัดกูเออเรื่องลากกูถนัด
ลากอยู่บ่เด้
มี
อีพ่อย่าไปช่องมันช่องดอก เดี๋ยวหนูสิพาไปเบิ่งดอก
ปิด มาถ่ายคลิปนี่ อืม พี่น้องคุณได้ติดสงสารสาวเอื้อยน่ะอย่าสงสารปลอมนะคะ ฉันไม่ชอบจริงๆเหมือนมันสงสารบักหลังนั่นแหละ สงสารเด็ก
เราต้องการความจริงใจ
สงสาร โอ้ย เก็บเอาความสงสารปลอมๆของเธอกลับไป
จักหมัดแล้วช้อน
สาวเอื้อยก็เช่นกันอย่าสงสารปลอมๆนะคะ
เอสมันก็ได้แปดมาก
เธอ เธออย่าสงสารสาวเอื้อยปลอมสิ ถ้าเธอแน่จริงน่ะ
เราต้องการความจริงใจเป็นจำนวนมาก
<laughs> ถ้าเธอแน่จริงน่ะเธออย่ามาสงสารปลอมๆฉันเห็นคอมเมนต์แล้วฉันแบบ ฉันไม่ชอบน่ะ แค่เธอพิมพ์ออกมาฉันก็รู้แล้วมันยังไง ไม่พูด
เธอไม่จริงใจ
อืม
<laughs> มาแล้ว ฝาก support สาวเอื่อยแน่ ขอคนจริงใจฝาก support สาวเอื่อยด้วย
ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
เออบอกเป็นได้เดี๋ยว support สาวนู่นแน่
มีเติมนา
คนนั้นค่ะ สาย
พูดคุณนะพูด เรือดำหน้าในการเรือดำหน้าในการซื้อยามาก
สาวเอื้อยนะสงสารอัน สงสารน้องสาว
จากซื้อได้มาพี่
เออ น้องสาวที่เป็นอันผู้หญิงเด้พี่น้อง
ไม่ใช่กระเทยนะคะ
ส่วนน้องสาวกระเทยดังบริสงสารหรอกมันเก่งอยู่แล้ว
เก่งอยู่แล้ว
เออมันตายยากอยู่แล้ว
มันทึก มันทึก
เออมันถึกมันทน
อืม
สงสารคุณหน่อยเลยค่ะเก่ง
จะนอนกันแน่นั่นแน่นี่ก็ต่อนั่นต่อนี่
แนวดำหน้าเนี่ยก็ไม่อย่ามากได้หนึ่งก็ได้
มาพี่เพิ่มอีกเด้พี่
นั่งสิไปขายเดือนไหนบ่
เดือนเดือนเดือนสิบแล้ว เอส สิบเอ็ด
เอ็ดสิบสอง
เดือนสิบเอ็ดของราคามันผิดแพง
นี่ต้องสวยคือเองนี่เฮ้ย เราแล้วก็ซอยให้ได้เฮ้ย ลูกกล้าซอยจังซี่จังหวัดจริงใจ จะมาสงสารสื่อๆนะมันปลอมเฮ้ยเอ้ย ไม่เอา ไม่เอานะ
เขาสวัสดิ์เคยแล้วนี่เนาะ วัดกะอันที่ได้แทนเนาะ ไม่ใช่
ว่างห้าสิบฮอดอยู่บ่
แม่ลีแล้ว
อ้วนบอกป้าลุงซอยอ่ะอย่าเอื้อยแน่
ป้าลุงช่วยจ้างโลกาให้ย่าเอื้อยแหน่
ขอบคุณค่ะ
อย่าเอื้อยจะสิได้มีเวลาไปหาผัว
เวลาไปใส่เลยค่ะ
อันนี้เลยจะมาปฏิวาว่าอันอยากให้คนอื่นซอยเอออยากให้ผู้ใหญ่ใจดีซอยก็เว้ากับบ่ม่วน เออเห็นอันอยู่ในอัน ในช่องเบาเล่าผ้าเพิ่นได้ช่องอ้ายเนี่ย <coughs> ของสไตล์เธอเพิ่นเว้าอยู่ซั่นอยู่แล้วเนาะ อืมคุณเจ้านะเว้ากับบ่ม่วนทีมงานนี่นะเว้ากับบ่ม่วน ประเด็นหมออ้ายแล้วตอบไปบ่แม่นบ่แม่นคนตอแหลอื้อจะแม่นได้ใจกูคักอีเอ้ย บ่แม่นคนตอแหลบ่ว่ะ ใช่
พูดจริงๆตรงๆไปเลย รับได้ก็ได้รับไม่ได้ก็
เออ สิมาเว้าแบบหวานๆนะบ่อ้อยอิงอ้อยอิงนะบ่
เขามากแนวนั้น
แม่นอยู่เข้าใจอยู่โลกใบนี้นะต้องอยู่ด้วยความตอแหลครับตอบ่แหลน่ะอยู่บ่ได้
สงสัยปลูกสะตอเมี้ยนหลาย <laughs>
เราไม่ถนัด ตอนแรกบอกเป็น
แบบว่าช่องได้ที่แบบว่าบนม่วนบ่แบบคนคนสงสารแบบนั้นบ่
ตอนแรกบอกเป็นค่ะ
สิเฮ็ดอะไรวะบีบน้ำตาบ่
มันคืออะไรพี่
ฮะ
น้องก็สูงอยู่ไงโอ้มัน
เอ้ยเอาเอาหอมแดงมาใส่ถุงยางมาควบหน้านี่ ก่อนสิแอคชั่นหน่อย
อายาของข้า
เออแล้วก็บีบน้ำตาบ่ยาหม่องมันมันสิมันสิเห็นการ ยาหม่องนะเอาหอมแดงโลด หอมแดงไปเลยค่ะสวนหนึ่ง
ไก่เหยียบเล่นเหยียบ
เออแล้วก็เอาใส่ถุงยางนะแล้วก็บีบบีบบีบ
บ่หอมแดงก็เอากระเทียม เออบ่แม่นเนาะหอมแดงแหละเนาะมันจั่งแซ่บ
ไข่ห้องออกมา
<laughs>
นี่บอ
น้องก็จะว่า
ตั้งกล้องขึ้นมาบ่ไอ้สอน
ก็จะมาถือได้ใช่ปะ บ่เฮียแม่จะมาถือด้าค่ะสมมติมึงมันต่อเลย คนเละดื้อ
ตัวเด้อปะลุง
เราไม่ชอบแบบนั้น
ความจริงคือความจริงค่ะ
เอาจักนาทีบ่
สิบหก
มึงถ่ายไปโลด มึงบ่ต้องมาถาม
เอ้ย
ลูกขืน หนังให้เขาได้ดิ
อะไรมึงอีนางท่าถูกปะ
รู้สึกสบายแท้ เอาเสือลงมาให้มันซะซู
มุ้งด้วยนะคะ
ให้มันนอนเสือถ่ายคลิปให้กูนี่
ด้วยนะคะกันแรง
เดี๋ยวเขาก็หาว่าเออคนติดตามหลายแหละบอกแค่อยากว่าได้ก็เว้า อุ้ยมันถึงว่าไปคนเบิ่งนะ
สองสี่
ฉันชินแล้ว
เก้าบาทละ บาทเอง
ฉันและฝากผู้ใหญ่ใจดี
อืมชุบ
สอยเมตตามาดับเอื้อยแน่
พ่อใหญ่เอื้อยเอื้อยพ่อได้มีความสุข
เดียว
อืม
ซอยเนี่ยเฮ้ยอย่าไปซอยทางอื่นแล้วเฮ้ยโอ้ย
สภาพนะคะนี่เบิร์สภาพนี่เลยค่ะ
ซอยกระเทยแน่ กระเทยบอกว่า
ไม่ไหวแล้วค่ะ
โอ้ยน้องสาวจุ่มเพื่อนจุ่มโอ้ยพามันจุ่มสวย หาบาท
แสดงว่ามึงนักบ่ปีนี้นะบ่คือ
น้องบ่ได้ค่อยขึ้นช่วยปานนี้คุณน่ะว่าซื่อๆจ้ะ แต่ละปีมาโน่นดำนะ
บ่แต่ละปีนะมึงโอเค
เออโอเค
ปีนี้มึงบ่สู
น้องว่าสู้ปีนี้ ขึ้น
<laughs> มึงเป็นแนวไหน
บ่แต่ละมื้อก็บ่เป็นนะว่าขึ้นช่วยสองมื้อนี่จะว่าอยากตายไป คนบ่เคยขึ้นช่วย
ห่วยพี่อย่าที่เจ้า
มันคือบ่ขึ้นช่วยต้องหาบ่เลย
นี่ไงกูกับมึงขึ้นจักโมงนะ
บ่ายโมงบ่ายสองค่ะ
ตอนกลางคืนเหรอคะ
ตอนนี้คืนก็เที่ยงคืนตีหนึ่งค่ะ
<laughs>
มาได้ สิบโมงหนูก็เยิดเยิดขึ้นมาแล้วแต่ละมื้อได้แล้วนะสี่หาให้
หาหกโมงเจ็ดโมง
แปดโมงค่ะนี่ใส่ชุดค่ะ นั่งกินข้าวค่ะ
ถ้าเสร็จลงนาต่อ ป้าก็เริ่มหยาบแล้วพี่น้อง
มันคือ
กามถึง
งาน
ตากล้องกูกับทั้งสั่งน้ำมูกทั้งไอ
มันอยากจามมันจามบ่ออกมันคันดัง
ลูกกระถือกู ไปหนาวมึง
อืมใช่
กระดาษมาห้อยซามือดอกขนาดซา ถ้าแรกขอให้ผู้ใหญ่ใจดี ขอเมตตาครอบครัวซาเอื้อหน่อยเนาะ
ซอยจ้างโลกาเนี่ยเอื้อยนี่ ป่าลุง
อ่า
คุณแม่มึงไปใส่เบิร์ดอีก
<laughs> จ้างโลกาก็ได้ <laughs> นำหน้าก็ดี
คุณแม่ คุณแม่ซาเอื้อยหายไปใส่เบิร์ด
จะเอา
สวยแร่ซาเอื้อยแน่
นานุเขาเก่งอยู่ด้วยค่ะ
เจ้าเก่งเด้เนี่ยเอื้อย
พี่น้องปองปาย
อาเช
สร้างซาเอื้อยน้ำกะมีแต่ซาเอื้อยคอเก่ง กะคอเนาะบ่ได้มีดจี้คันสร้างแล้วก็สร้างซา ไปแพงคนอื่นโลด
นานุคออย่างนี้บอก
ไปแพงคนอื่นเลยค่ะ รัดพอดี
บ่ให้นะก็บ่ให้ค่ะหนูก็บ่ได้ว่าหยัง
ก็แม่นยาเอื้อยเอามีดจี้จักสิส่ำใด
ฟ้าวเพิ่นเนาะภาษีไปจั่งซี้เนาะ อะ อืมเป็น
มันนางงามกว่าที่เลย
ริมผมระเบิดเลย
มันนางงาม พี่น้องป้องปลายสิได้เมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อมาลกกาสร้างภาพซื่อๆดอก บ่ได้จริงใจปานนั้น สร้างภาพซื่อๆให้คนเบิ่งชมขึ้นมาอุ้ยดีจังเลยอย่างสี่นะที่จริงไม่ไม่ได้เป็นคนแบบนั้น คุณเข้าใจผิดตั้งแต่แรกใช่ไหม
น่ะเอาลกได้เนี่ยเอื้อย เราสิเป็นกำลังใจให้ดอก
โอ้โอ้โอ้ว่าจะก็ได้ติดใหม่
อีแม่ซ้อนนะนางเปิดใจกับลูก
อืม
นางที่ไปหาผัวดิ
<laughs>
นางเปิดใจกับเขาเลย
ถูกเว้าประชดอีกบ่
เปิดได้แล้ว
อืม
ลูกคือบ่ได้ว่าหยัง
บ่ได้ว่าหยังหามาคอมเมนต์ด่า <laughs> กูรับไม่ได้ตรงนี้แหละ
จบ
อืม
ชีวิตแม่หนู
เด้เอื้อยมัดแม่น่ะเอื้อย
มีกว่า มีอุปสรรค
เออเดี๋ยวกูมาจบ
จักได้จักมัดบ่ได้เตะเดะน่ะ
หรือเอากะมาเอาตอกมาเลยเฮีย
ฮะ
ตอกเอาสิเอามาเลยเลยบ่
ตอกในข้างหน้านะไม่เห็นลูกนะ
เห็นอยู่บ่ไอ้สอนเลาหายหัวแล้วนั่น
เนี่ยจักมันไปเอาอีกค่ะบ่ฮู้
อีน้อยมึงพากูไปเบิ่งเฮ็ดด่วนอีน้อย
ค่ะบัดนี้
กูอยากกินแกงเฮ็ด
มันสิมีให้บ่เดะ
ที่กูมานะกูไม่ได้ต้องการอะไรนะวันนี้กูต้องการกินแกงเห็ด
เห็ดเฟียงนี่นะ
อืม
<laughs>
โอ้ย เห็ดขาวก็มีเล็กน้อยหนึ่งเอาบ่
หืม
เห็ดขาวน้อยหนึ่ง
เห็ดขาวอยู่เรือนหลายแล้วบ่ต้องการ
ขาวในคอกกูสิอึดบ่มันเถาอยู่หั่นมึงไปเก็บกิน
คือบ่เก็บ โอ้ย
อืม
บ่มีไผกินเลย
อืม
พอมีเนี่ยก็ไม่มีใครกิน
อันบ่อึดบ่อยากบ่คือเพิ่นว่าอีหลีบ่บัดอึดๆแล้วอยากอยากว่าเพิ่นว่า
บ่มีแล้วก็หิว
อ่ะมันอึดอะยะมันมีนะบ่ยะ
มันมีบ่กิน
อันบ่อึด
แล้วสิอยากนั่นยังสู้
กินอยู่ตลอดบ่
แนมไปก็เห็น
กินตลอดเออ
นี่มาขายให้ย่า ย่าน้อย ย่าเฒ่าน้อยนี่
อืมฮะมันเอิดมึง
ลูกเป็นยาเฒ่าอยู่ไส
อืม
อ้าย
อืม
มาเยอะควันเอ้ยมาเยอะอย่าเพิ่งเอิ้นย่าเฒ่าเถินเห็นว่าก็ได้หากันสิบเจ็ด
เอ้า ย่าเอื้อยบอกให้เราเอิ้นเด้ ย่าเฒ่าน้อย
<coughs> เอออาชาฉันกระจานหมดดินแก่นนี้
เบิ่งมื้อจะเปิดโรงเรียน เขาสิไปเอิ้นเจ้าอยู่โรงเรียน
ก็จะสิบตกตะลึง
ได้จักมาดเลยสองสี่หก
ย่าสาวน้อยบ่
เออจ้ะลงมา
ตายแล้วเนาะบ่กล้าไปโรงเรียนพู้นแหล้ว
โอ้ปฏิญาณผู้ใดเนาะ โอ้ย
อีน้อยเปิดเทอมนี่มึงมอใดนี่
หมดเจ็ดค่ะ
ป้าต้องมึงได้ไปสู่อีกที่หนึ่งบ่
ถูกต้อง
ตาเหลือกตาล่าเลยเนาะมึงเนาะ
ปีละ ค่ะ
มึงจะไปต่อสาขาได้แบบศิลปะ
แล้วแต่เขาเอาไปเอาไปขนาดกับไป
เอาผัวหลดอีน้อยมันแล้ว หนูไม่
เอาพวก
หนูไม่ต่อไหนทั้งนั้นค่ะ
แต่หนูต่อค่ะบอกต่อหมอมาดูพัวหนูนะต่อหมอ <coughs> ตายเลยค่ะว่า
วันหานกล่องมาข้างในนี่ดู ตอนสะออนหนามน้องเขาจะเอา ได้จะเขาเจ้าเทียงเขาเจ้า ทางเดียว
ใช่แต่เขาจะเห็ดเทียงนูน
อืม
ฝนตกบ่เนาะทางบ้านเรา
ตกเลยบ่จ้าอันเดียวค่ะ
จักมันตก <laughs> มันกำลังสิเว้ามันตก มันตกลัดทางนั่นแหละ
มันบ่ลาดดอกลูกเอ้ย
โอ้ย ตกลัดทางได้แล้วมืดปานนี้
โทรศัพท์มาเลยที่ไม่ได้เขาไปเอาจาก งานของค่อย
สิบสี่นาทีสิบสี่วิยังเหลืออีก
ผิดยังล่ะ
ฮะ คิดหยังบ่ได้คิดอิหยัง
อ้วนเอากล่องมา อย่างมา
ลุยน้ำเลยบ่
โพสเกิบ มาถอนกล้านี่ถอนสดหยาเอื่อยพี่ ถอนเข้ามา ซอยเนี่ยสภาพหยาเอื่อยมึงมึงโดนมันจะเป็นผู้ใต้แล้วนะ
<laughs> ก็ของเราเป็นผู้ชายอยู่แล้ว
เออแล้วดำหน้านี่มันจะเอาเมียเลยได้อฮะมันสามารถเอาเมียเลยด้วยนะฮะ
เอาผัวเหมือนเดิมค่ะ
เออ <laughs>
ก็ของเราเป็นผู้ชายอยู่แล้ว
บ่ได้สระผม
จับกล่องชักจับเลยบักต้อยเน่ามึงเอ้ย
บ่ได้สระผมจ้ะมาสิ
เอาลกลกลกมันจะเป็นกำลังใจให้
ลงไปผู้อยู่สนนะเร็วๆ สิพามึงเมื่ออะไรนี่
ลกอีกวันหนึ่งได้ยังไง
<coughs>
มาก
มากลุ่มแป๊บเดียว
กระเป๋ากระบอก
อีน้อยมึงสู้ไหม
หายออกมาเห็นยัง
สู้ค่ะ
อ๋อฟังเสียงสู่
ยังอยู่อยู่ตรงนี้
<laughs> กู
ว่าเราได้เชื้อมได้แห้ง
แบบ
เอ้ยมันเมื่อย
ฟังเสียงสู้นะระยะสุดท้ายมากเลยมึง
สู้ค่ะ ฉันเป็นมะเร็งก็คือใกล้แล้วแหละ
เสียงเขียด
มันเล่นไปอย่างสุดท้าย
ก็สิบ่ได้ย่างนะแดดค่ะ
ว่าก่อน
ระยะสุดท้ายที่ยังอยู่สองอาทิตย์
เออนี่เนาะร้านเครือข่าย
นี่คือ
บ่อนเครือข่ายนี่มันสูงเติบเนาะ
ตายเออมันตายแล้วได้อค่ะ
มันยังมาเละเนาะ
สูงอะไร
ระหว่างน้องซีหันแหละนักศึกษา
ขาหูชี
โอเคพี่น้องปองปายเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้นะฮะ
คุณ
อย่าลืมฝากเป็นกำลังเอิกกำลังใจให้ครอบครัวสาวเอื้อในเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ฝากหักฝากเบิ่งฝากแยงหน่อยเนาะ
ฝาก support ด้วยค่ะ
อืมครอบครัวสาวเอื้อยังต้องการความช่วยเหลืออยู่คือเก่าได้
บางคนหลายคนก็คิด
ห้องน้ำก็เนาะห้องน้ำก็ได้มาจากอันอ้ายทางเกาหลี
แม่ค่ะ
โซลาร์เซลล์ก็ได้มาจากเอื้อย
ขอบคุณหลายๆเด้อ
หากทางสกลนคร
บ่ได้มีดอกครอบครัวซะเอื้อยก็ได้ที่เห็นนี่แหละค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ต้องพึ่งผู้ใหญ่ใจดี
อืม
มีแต่ข้าวกิน
มีแต่ค่ะ
แต่บ่มีกับ
ค่ะ
<laughs>
ขาไก่จี้ไก่ลายอยู่
ไม่เป็นตา
อืมเสียงเขียดฮ้องสนั่น
เรื่องคนตกได้นี่ใหญ่ เขียน
มักแม่นบ่พี่น้องบรรยากาศบ้านสาวเอื้อยมักบ่
งามบ่พี่น้องเอ้ย
งามบ่
แล้วก็
ไปซ่อน
มาอยู่บ่พี่น้อง
มันเป็น
ไปซ่อน
เพื่อนก็ควรใหญ่ซักนะ
ให้เฮาเลือตัวหนึ่งไก่ตี
ไปว่าน้ำปูเถอะ ไก่ฉันบ่ได้มีพอโตเด้อในเรือน
นี่เนาะแล้วจะขอนไง
ได้จักหมาดแล้วเนาะฮอดละสามสิบ
ห่อนแล้วค่ะ
มีแต่หมาดใหญ่ๆเนาะสู่หมาดกาซุนะ แหนมเบิ่งเป็นตาสิหนัก
มันน้อยบ่เป็นใช่นะ
ไว้นะได้พี่น้องเอ้ย
ถามเนาะ
ได้ด้อยคนหนึ่งค่ะ
เป็นเรื่องคนนี้
เจ้าโลกก็อ้วนมายกคนนั้นนะ หอดมาสามโล
วันละสาม